ชุดใหม่ครับผม ก็สิได้จับแยกแม่ครับ ชุดนี้ มีอยู่เจ็ดตัวครับผม ชุดใหม่ครับ จับแยกแม่ครับ เจ็ดตัวครับผมชุดนี้ ลูกนำชัยครับเจ็ดตัวครับชุดนี้ นี่อีกชุดหนึ่งครับ ออกมาได้สี่มื้อครับผม นี่ครับ แม่เหลืองครับผม สิบตัวครับผมแม่นี่ ได้สิบตัวครับ เดี๋ยวสิเอาขึ้นกรง ขึ้นกรงแทนชุดเจ็ดตัวนะครับผม เอา ชุดนี้ขึ้นกรงแทนครับ มีสิบตัวครับผม แม่ครับ นี่ชุด ชุดสองครับผม ชุดสองครับ มีหลายตัวอยู่ครับ แม่บ่แม่นแม่เดียวครับผมแม่นี่ หลายแม่อยู่ แต่ว่าให้แม่เดียวเลี้ยงครับผม ชุดสอง ชุดแรก เจ็ดตัว อันนี้ชุดสอง ชุดสามสิบตัว